ตรี ชัยณรงค์สร้างตำนานฉลองวันเกิดวัย 35 ได้มาลัยเงินสดทะลุหลักล้าน ทำเอาหลายคนถึงกับตาลุกวาวกันเลยทีเดียว เมื่อได้เห็นภาพฉลองวันคล้ายวันเกิดอายุครบ 35 ปีเต็ม ของศิลปินหนุ่มขวัญใจแฟนคลับ ตรี ชัยณรงค์ ที่จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ภายใต้ชื่อ Tree Birthday Fan Meet Concert ร่วมกับบรรดาแม่ๆ พี่ๆ น้องๆ แฟนคลับที่คอยสนับสนุน support กันมาตลอด ซึ่งบรรยากาศในงานนั้น นอกจากจะอบอุ่นสนุกสนาน แถมยังมีแขกรับเชิญคนพิเศษอย่างศิลปินน้องรัก เวียง นฤมลมาร่วมสร้างสีสันแล้ว ก็ยังมีอีกหนึ่งเซอร์ไพรส์ใหญ่ที่สร้างความตื่นตาตื่นใจไม่แพ้กัน นั่นก็คือมาลัยเงินสดที่ถูกเนรมิตมาในรูปแบบปีกนกขนาดใหญ่ รูปแบบมาลัยคล้องคอ รูปแบบล่ม ไปจนถึงรูปแบบของดอกไม้ช่อโต รวมแล้วมูลค่านั้นครับ ไม่ต่ำกว่าล้านบาท ขณะเดียวกันตรี ชัยณรงค์ ก็ยังได้กล่าวข้อความซึ้งๆ ถึงแฟนๆ ของเจ้าตัวด้วยว่า ตรีขอขอบคุณแม่ๆ แฟนคลับคนรักตรีทุกคนที่มาร่วมงานวันเกิดของตรีในปีนี้นะครับ เป็นอีกหนึ่งปีที่ตรีมีความสุขมากๆ เห็นรอยยิ้มของทุกคนทำให้ตรีและทีมงานที่เตรียมงานมีความสุขไปตามกันด้วยเลยครับ ขอบคุณสำหรับพวงมาลัยและของขวัญที่มอบให้ ซึ่งหลายคนนั้นไม่ได้มาก็ยังฝากมาให้ตรีอีกด้วย จริงๆ แล้วสิ่งที่มีค่าสำหรับงานวันนี้ คือได้เห็นแฟนคลับมารวมตัวกันก็เพียงพอแล้วครับสำหรับตรี ต้องขอบคุณทุกๆ คนจริงๆ จากใจครับ